สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆจ้ะพี่น้อง อีพ่อคุมงานจ้ะ ดูช่าง ให้เพิ่นเอาไม้เป็นซ้ายดันให้จ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นเอาไม้เป็นซ้ายดันให้ เพราะว่ารู้สึกว่าเล้ามันเป็นปีกนกเลยจ้ะพี่น้อง ไม้มันบ่แข็งแรงจ้ะ ไม้มันบ่แข็งแรง ก็เลยเฮ็ดดัน ดันให้ <laughs> ให้เราเฮ็ดให้เราเจาะให้จั่งซี้นะพี่น้อง ให้มันแข็งแรงจ้ะ <laughs> ดูก็กูเป้แล้วเจลี <laughs> ไปผิดเดียวก็งามบักมี่ละบัดนี้ <laughs> โอ้ย ผิดเดียวกับงามบักมี่ก็เป็นบาดนี้ เอาลงไปงามบักมี่บ้าหรือคนบ้าบาดนี้ หลอดไปหลอดมาตำหัวเด็กก็กูเป้เฉลี โอ้ย แต่ว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย คนขยันประจำเฮือนจ้า ใบไม้สิบ่ให้มีละได้นะ
โอ้ ผักนี่บ่เก็บกินนี่เนาะ
โอ้ย เจ้าสิกินกับพี่ช้าง ตามมันก็ตามคนขยันได้อะไร <laughs> ดูสิ เก็บจ้ะพี่น้องเก็บ คนขยัน คนขยันประจำบ้าน จะขยันบ่ขยันละนั่งซื่อๆก็บ่เป็น พักแต่เวลานอนได้ฝรั่งนะตาบู
โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เลยเนาะ
โอ้ย พี่เลิกกันเลย เบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่ง ต้องสะอาดเรียบร้อยสู่อย่างจ้ะ โอ้ย ไผสิมาเอาแนว มาเอาเด้อ ฮ้อนตับแตก
โอ้พักเรื่อง พักเพชรแม่พักเรื่อง
เอาอีเลิศเอาแม่
พัดเพชรปลาไหล
พอบอกกินฮะเด ติดตามครับติดตาม
เพชรปลาไหล
อันนี้เป็นไม้เก่าจ้ะพี่น้องเป็นไม้เก่าที่ใส่บ่ได้จ้ะ ที่ให้เพิ่นลื้อออกจ้ะ โอ้ย ขยะเต็มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เต็มอีกแล้วขยะนี่ เผาเขาก็ยังบ่ให้เผาแม่นบ่ ยอมจ้ะยอมจ้ะ เอากูเต็มหัวปลาโน
Eh, viens ici, toi. Mets le zoom, hein.
<laughs> มาปล่อยอึ่งจ้ะพี่น้องผู้ใดเคยปล่อยอึ่งลงหนอง <laughs> โอ้ย พี่บ้าปล่อยอึ่งลงหนองเขามีแต่ปล่อยปลาลงหนอง มี6 ตัว โอเค เอา
Hop, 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 hop.
ปล่อยอึ่งลงหนองก็เป็นแบบนี้เอ้า
À vouloir aller.
มันไม่อยากไปแล้วอ่ะ
Allez. Oh, feignant.
บ่กล้าจับมันอีกได้ป่าน นี้
Allez, va dans loin.
อันนี้ยูคาไฟนี่
โอ้ยโล โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยปล่อยอึ่งลงหนองปี๊บ
จับแล้วบ่
Allez,
ฮะเด้ฮะเด้ฮะเด้มันไปแล้วฮะเด้
va dans loin.
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
Ah. <laughs> C'est bien, hein, ça y est, ça y est, ça y est, parti.
โอ้ย มันขี้ข้านพอดมัน ขี้ข้าน
Ça y est, ils sont partis, ils sont partis.
บ่ได้ ว่าได้จ้ะว่ามันอันเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะจ้ะ
Ah ouais, ouais. Ah ouais.
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
หัวเราะหัวเราะโอ้ย
Ah ouais.
ตรวจงานจ้ะพี่น้อง ตรวจงานเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างจ้ะ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างจ้ะพี่น้องแล้วก็อันเพิ่นเฮ็ดงามพร้อมจ้ะ ทำให้สวยด้วย ผู้บ่าวตรวจงานจ้ะ อันนี้คือทางเทิงที่เพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเปลี่ยนให้เบิดจ้ะพี่น้อง
Ça bouge plus, ça maintenant.
อือฮึ
Mmh. Ah, il a bien mis, là, bien.
เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เรียบร้อย ฝีมือนี่เข้าขั้นเทพจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นเฮ็ดเป็นจ้ะมันเฮ็ดเก่งจ้ะพี่น้องข้อยก็เลยอันได้เล่าใหม่เลยจ้ะ <laughs>
Ah, bah, pas bien, on verra mieux demain.
อือหือ โอ้ยพุ่นตรวจงานจ้ะพี่น้องตรวจงาน เพิ่นตรวจงานจ้ะผ่านเพิ่นว่า โอเคเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย เข้าเฮือนก่อนจ้ะ